คุณวิเศษอีกอย่างหนึ่งของหลวงพ่อทบก็คือท่านเป็นผู้มีวาจาสิทธิ์กล่าวคือว่าอะไรก็มักจะเป็นเช่นนั้นคนที่ทราบเรื่องต่างก็มีความยำเกรงมากโดยเฉพาะพวกนักเลงอันธพาลเวลามีงานวัดก็ประสบกันมา ในสมัยที่หลวงพ่อทบเคยเป็นประธานในงานฉลองพระอุโบสถ กุฏิสงฆ์วิหารที่ได้รับการสร้างใหม่เรียบร้อยบางแห่งได้มีพวกนักเลงหัวไม้ก่อการทะเลาะวิวาทฆ่ารันฟันแทงกันบ้างเสร็จแล้วก็วิ่งหลบหนีเจ้าหน้าที่ตำรวจไปคนละทิศละทางจนเป็นที่หวั่นเกรงต่อประชาชนทำให้ไม่กล้ามาเที่ยวงานซึ่งก็เป็นอุปสรรคในการจัดการของทางวัดอย่างใหญ่หลวงแต่พอเรื่องทราบถึงหลวงพ่อทบเท่านั้นท่านบอกกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าไอ้พวกเจ้าที่มาก่อเรื่องในวัดนี้มันหนีไปไหนไม่รอดหรอกต้องวนเวียนอยู่กับวัดนี้แหละเหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นจริงอย่างที่ท่านว่าไว้อันธพาลผู้ก่อกวนงานในวัดมันหาทางหลบหนีไปไม่พ้นเหมือนกับมีอะไรฉุดรั้งพวกมันเอาไว้ให้พวกมันวิ่งวนเวียนอยู่ภายในวัดนั่นเองไปไหนไม่รอดในที่สุดก็ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจลากเข้าห้องขังจนได้